มอ Smile Thailand.
FM ร้อยห้า Smile Thailand
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะพบกับรายการคนอ้วนอารมณ์เสียนะคะประจำวันที่เก้าสิงหาคมนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับลิลลี่รัชนีวรรณดวงแก้วนะคะและขุนพิเรนจากเรื่องเล่าข่าวเกษตร สวัสดีค่ะคุณพิเรน
สวัสดีครับคุณลิลลี่ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะก็วันนี้ก็เริ่มเทศกาลวันหยุดยาวนะ หลายคนนี่ก็เริ่มเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะเพราะว่า จะเป็น เทศกาลวันแม่อ่าเขาก็
ครับ
หน่วยงาน ภาครัฐเองเขาก็เลยมีการหยุดยาวนะไปจนถึงวันจันทร์แล้วก็วันอังคารสี่วันติดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยนะคะที่เดินทางกลับบ้านก็ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะแต่ว่าที่ลิลลี่ห่วงมากเลยขุนพิเรนก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ เอ่อตามจังหวัดชายแดนน่ะหลายพื้นที่นะคะหลังจากที่มีการเจรจา จี บี ซี เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็พี่น้องประชาชนก็ต่างเริ่มทยอยกันเดินทางกลับเข้าบ้านของตัวเองแล้วนะ เอ่อซึ่งทาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลเนี่ยท่านเองก็บอกว่าก็ให้อยู่ในดุลพินิจของผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะเจ็ดจังหวัดชายแดนเนี่ยให้พิจารณาว่าพื้นที่ของตนเองนั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้าไป อยู่พักอาศัยได้นะคะเอ่อตามปกติ หรือเปล่านะคะก็ขอให้ฝ่ายปกครองนั้นเป็นผู้ประเมินสถานการณ์นะคะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ไทยกัมพูชาที่มาเลเซีย ข้อตกลงหยุดยิงที่สิ้นสุดลงนะคะเอ่อก็ต้องบอกว่าศึกละแวกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักขุนพิเรน
ครับ
เพราะว่าข้อตกลงสิบสามข้อซึ่งไทยเสนอไปแปดนะคะ แต่ก็ได้เกินมาถึงสิบสามถ้าดูเผินๆแล้วเนี่ยหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือ การหยุดยิงการหยุดเคลื่อนกำลังพลการหยุดโจมตีการหยุดยั่วยุ การหยุดสร้างโครงสร้างทางทหารหยุดลาดตระเวนนอกเขตตัวเองในพื้นที่ทุกกรณีนะคะ หากมีความขัดแย้งด้วยอาวุธไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ต้องเจรจาในระดับทวิภาคี ที่จะมีที่ไทยไม่เสนอไปตอนแรก นะก็คือการงดเว้นการเผยแพร่ข่าวปลอมกับให้ปฏิบัติตามอนุสัญญาเจนีวาก็คือเรื่องของ ให้กัมพูชากู้ทุ่นระเบิดบริเวณตามแนวพรมแดนนะคะ แล้วก็ เบื้องต้นเองนะคะกรณีปฏิบัติต่อเฉลยศึกขอให้ส่งตัวผู้บาดเจ็บมารักษาพยาบาล อของอีกฝ่ายก็คือกัมพูชาก็อยากจะให้มารักษาในประเทศไทยล่ะนะคะ ก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขศักยภาพความพร้อมของอีกฝ่ายด้วยนะตอนนี้ฝ่ายไทยก็บอกไปว่ามันก็ต้องดูว่า ฝ่ายไทยเนี่ยนะคะ พร้อมหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เนี่ย
ครับ
กัมพูชาเป็นคนเสนอมา ไทยเราก็อ้างว่าที่ผ่านมาโรงพยาบาลชายแดนโรงพยาบาลประจำตำบลเนี่ยหลายแห่งเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบจากระเบิดนะคะก็คือ คือพูดง่ายๆเนี่ย นะคะเขาก็มองว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยนะคะ หลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือหยุดยิง แต่
ครับ
เราเชื่อมั่นกับ ฝั่งกัมพูชาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเนี่ยทอดไมตรีให้กับทางกัมพูชามาตลอดแต่สิ่งที่เราได้รับเนี่ยนะคะก็เป็นผลพวงที่ใหญ่หลวงยิ่งนัก แล้วก็ยังมีประเด็นที่ยังคาใจกันอีกมากนะขุนพิเรนแม้ว่าไทยกับกัมพูชาจะเห็นพ้องกันหยุดสิบสามข้อก็ตามนะคะก็คือ
ครับ
ทางไทยเนี่ยอยากให้ฝ่ายกัมพูชามากู้ระเบิดที่บริเวณพรมแดนและเอาไปทำลายทิ้งทั้งหมด ทหารเขมรเนี่ยมีการเอาทุ่นระเบิดมาวางลึกเข้ามาในดินแดนไทย
ครับ
แม้กระทั่งในดินแดนของ กัมพูชาก็วางแนวกันหลายจุด จุดละหลายพันนะคะหรืออาจจะเป็นหมื่นลูกก็ว่าได้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารไทยลาดตระเวนหรือบุกเข้าไป การใช้ทุ่นระเบิดถือว่าผิดสัญญา ระหว่างประเทศหรือว่าสัญญาเจนีวาเพราะว่าที่ทหารมาทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ยทำให้เสียขาบาดเจ็บไปหลายนาย แต่คุณพี่เลยรู้ไหมว่า กัมพูชาเนี่ยนะคะเขาเงียบเลยค่ะ เขาไม่ตอบเลยนะ เรื่องนี้เนี่ย แล้วก็ไม่ยอมรับเงื่อนไขเรื่องนี้ด้วยกลายเป็นว่าจะต้องหยิบยกกลับไปพูดคุยกันในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ
ครับ
เออซึ่งเขาก็ประเมินว่า ถ้าหาก เขมรมัน เจรจาด้วยแล้วยอมรับด้วยว่าจะมีการขวาดทุ่นระเบิดไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเข้าข่ายละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ขออภัยเมื่อกี้พูดเจนีวาไปนะคะที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารนะคะ
อืม
งานนี้กัมพูชาทำเฉย หน้ามึนค่ะ คุณผู้ฟัง นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือไทยเราขอความร่วมมือให้ทลายบ่อนคาสิโนและคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในพรมแดน แต่ปรากฏว่างานนี้ เขมรก็เฉยเหมือนเดิมเอาแน่นอนสิคะเขาบอกว่าไม่เฉยได้ยังไงเพราะว่าตอนที่ เกิดสงครามชายแดนกันเนี่ยมันเกิดสงครามข้อมูลข่าวสารค่ะ ที่แบบโอ้โหเรียกว่าข่าวสารพัดข่าวไม่รู้ข่าวจริงข่าวมั่วข่าวปลอม นะข่าวปั่นเออมันออกมาเพราะว่า ใช้เครือข่ายของพวกบ่อนคาสิโนคอลเซ็นเตอร์เนี่ย และแถมตอนนี้นะคุณพิเรน สิ่งที่เกิดขึ้นและทำให้ชาวบ้าน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนเนี่ยนอนกันแทบไม่หลับ ก็เพราะโดรนเนี่ยที่มันบินว่อนเข้ามา โดยไม่มีสัญชาติ
ครับ
แล้วรู้ไหมคะว่าโดรนเหล่านี้เนี่ย ถูกระบุว่าเป็นโดรนไส้ศึกค่ะ เข้ามาเพื่อ
อืม
มาดูพื้นที่มาดูชัยภูมิ แล้วสิ่งที่เราน่ากังวลอีก
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นปีหกหกเนี่ย จีนเนี่ยนะคะเพิ่งจะให้โดรน กามิกาเซ่ ไปให้กัมพูชาขุนพิเรน มันก็เลยเป็นสิ่งที่ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนนี่นอนไม่หลับ แต่ดิฉันเองก็นอนไม่หลับด้วยเหมือนกันเพราะว่าโดรนกามิกาเซ่นี้ก็คือมันบินออกมาแล้วแล้วมันไม่กลับแต่มันจะมาทำลายเป้าหมายเขามีต้องสี่พันลำอ่ะ ขุนพิเรนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่คือดิฉันมาเล่าให้ฟังนี่ไม่ใช่หมายความว่าให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง
อืม
ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารเนี่ยแม่ทัพภาคสองวันก่อนก็มีการประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมคะยี่สิบจังหวัด ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเขาบอกว่าต้องขอให้ช่วยเฝ้าระวังช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันดูด้วยนะคะแต่เราก็หวังว่า
ครับ
ถ้ากัมพูชามันจะเล่นไม้นั้นเนี่ยนะ เราก็ยังมีกิฟเฟนมี เอฟ สิบหก นะ คือถ้าทำแบบนั้นเนี่ย มันก็ต้องเรียกว่า เปิดศึกครั้งใหญ่ ใหญ่มากๆทีเดียวคุณพิเรนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือสถานการณ์เนาะที่เกิดขึ้นตามตะเข็บชายแดนตอนนี้อะค่ะคุณพิเรนคะ
ครับ
อืม
ก็ถ้าเป็นโดรนเนี่ย เอ่อ ต้นทุนมันก็ถูก
อ่า
คุณลิลลี่
ค่ะ
แล้วมันใช้ใช้งานในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่าสงครามในหลายๆประเทศก็มีการใช้โดรนกันค่อนข้างเยอะ
ใช่
เหมือนกันนะครับเพราะว่า ต้นทุนเอ่ยแล้วก็การหวังผลที่ค่อนข้างหวังได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีระบบที่ป้องกันโดรนเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่โดรนแต่ละประเทศนี่ ส่วนใหญ่คุณลิลลี่เขาจะใช้ เอ่อเขาจะออกแบบเฉพาะประเทศเขา
ค่ะ
เขาก็ป้องกันการล้วงคือการมีข้อมูลสมมติว่าคุณลิลลี่ได้โดรนจากประเทศจีนสมมตินะ
อืม
เทคโนโลยีของจีน มันก็ต้องเขาก็ต้องเอาจีนไปจับ
ค่ะ
เอาไปจับในที่นี้หมายถึงว่าเอาเทคโนเทคโนโลยีจับเทคโนโลยีนั่นแหละนะครับในขณะเดียวกันถ้าเอ่อถ้าเราติดตาม ข่าวสารใน สงครามของรัสเซียกับยูเครนเราก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนว่า มันออกแบบมาใหม่นะคุณลิลลี่
ค่ะ
ออกแบบมาใหม่แล้วเล่นกันสดๆเลยนะที่มันตุ้มตาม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 ระบบโดรนป้องกันเพราะว่ามันเป็นมันป้องกันการเอ่อ มันจะมีทุกเทคโนโลยีที่ป้องกันโดรนเหมือนกันนะครับเขาก็หลบเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันบ้านเราตอนนี้ก็ก็ เอ่อพอพูดเรื่องโดรนแล้วนี่พี่น้องเกษตรกรของผมนี่เดือดร้อนนะคุณลิลลี่
อ่าเดี๋ยวเดือดร้อนยังไงเดี๋ยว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 เบรกต่อไปค่อยมาคุยดีกว่าเพราะว่ามันเกี่ยวข้อง
เพราะว่า
กับโดรนทางการเกษตรใช่ไหม
ใช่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 
อ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเอ่อก็เข้าใจแหละนะคะว่าโดรนทางการเกษตรเนี่ยเป็นยังไงแต่ตอนนี้ดิฉันเล่าต่อว่า เอ่อที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยตั้งแต่มีการทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยบริเวณพื้นที่
ครับ
พิพาทนะคะอย่างช่องอานม้าเนี่ยก็ถูกยอมรับทั้งไทยกัมพูชาให้เป็นจุดผ่อนปลนนะประชาชนคนไทยก็ได้ขายสินค้าดำรงชีวิตกับชาวฝั่งกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นนมมะพร้าวน้ำดื่มอาหารเครื่องดื่มที่จากกัมพูชาเนี่ยแวะเวียนมาสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ฝั่งไทยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยถึงขั้นมาสร้างตลาดเลยคุณพิเรนมาปักหลักเลยบริเวณช่องอานมาที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า
ครับ ครับ
ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ผู้นำของไทยแล้วก็กองทัพไทยไม่ได้ไปคาดคั้นเอาเป็นเอาตายกับการเข้ามาของฝั่งกัมพูชาบริเวณพื้นที่พิพาทเพราะเรามองว่าชาวบ้านโดยเฉพาะไทยกัมพูชาเนี่ยต่างก็ได้ประโยชน์จากการค้าขาย แล้วก็ไม่จำเป็น คงไม่มีใครเชื่อว่าจะมีการลบลาฆ่าฟันกันแบบนี้นะคะเสียชีวิตทั้งพลเรือนและทรัพย์สินเงินทอง สู้แต่ละฝ่ายเนี่ยยอม ยอมลดความตึงเครียดและเอาพื้นที่พิพาทเนี่ยมาทำเป็นจุดผ่อนปลนทางการค้าเพื่อให้พลเมืองสองประเทศได้ค้าขายมีงานทำสร้างรายได้ดีกว่า แต่ทุกอย่าง มันมีขอบเขต มันมีเส้นแบ่งที่ไม่อาจยอมให้ข้ามกันได้คือปัจจุบันเนี้ยกัมพูชาเนี่ยเขาแสดงเจตนารมณ์อ่ะคุณพิเรน ที่ขู่ไทยเรามาตลอดอ่ะแล้วไปยื่นศาลโลกอ่ะว่าจะเอาปราสาท
ครับ
นะคะ ปราสาท ตาเมืองธมปราสาท เอ่อตาควายใช่ไหม
ครับ
เออแล้วก็จะเอาช่องอานม้าเออ
ครับ
นะคะแล้วก็ขู่เรามาตลอดนะคะ เออ แต่เบื้องต้นเองเนี่ยนะคะ พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยอยู่ร่วมกันมาตลอดเพราะเพราะเราเป็นคนดีอ่ะคุณพิเรน เราไม่ได้เป็นคนลิ้นสองแฉก เราไม่ได้เป็นคนที่พูดกลับไปกลับมากลับกรอก
อ่า
เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ภายใต้ผู้นำอย่างเดียวแต่เราเป็นคนที่อยู่ด้วยเหตุและผลถูกไหม
ครับ
เออแต่กลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาอยู่ภายใต้การกุมบังเหียนของคุณคุณ สมเด็จฮุนเซนเพราะฉะนั้นไม่ว่าฮุนเซนจะสั่งซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ
ครับ
เขาก็ต้องปฏิบัติตามเพราะว่าฮุนเซนในยึดขั้วอำนาจของประเทศกัมพูชาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่หลังจากที่ฮุนเซนมีข้อพิพาทจากผู้นำของเราเนี่ยก็กลายเป็นว่าทั้งสองประเทศเกิดการพิพาทกันอย่างหนักแล้วก็รุนแรงด้วย เราก็หวังว่า หวังว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะไม่มียกสองแต่
อืม
หลายคนก็ไม่ไว้วางใจนะคุณพิเรน
ครับ
เออ ในมุมมองคุณพิเรนเนี่ยไว้วางใจได้หรือเปล่าคะ อืม
อืม หายใจลึกๆเลยคุณลิลลี่กับพฤติกรรมของทางฮุนเซนทางกัมพูชา
ค่ะ
นะครับ ผมหาความเป็นสุภาพบุรุษ ไม่เจอ
อืม
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มาถึงขั้นนี้แล้วเราก็ต้องเตรียมรับมือคุณลิลลี่มารูปแบบไหนเราก็ต้องรับมันให้ได้
ค่ะ
มาสุภาพบุรุษเราก็สุภาพบุรุษโดยการไทยเราก็สุภาพบุรุษอยู่แล้วคนไทยเราก็สุภาพบุรุษอยู่แล้วนะครับโดยทั่วไปเราเราเราไม่ได้ไปรังแกประเทศที่ด้อยกว่าหรอก เพราะว่าเอาก็จริงถ้ามันสงครามจริงๆมันรบกันจริงๆที่ไม่ต้องสนสนใจอะไรทั้งนั้นนี่ มันก็จะเป็นรูปแบบอีกอย่างหนึ่งแต่รูปแบบของการปะทะแนวชายแดนที่ผ่านมานี่มันมัน เราก็ยัง ผมว่าเราใส่ไม่เต็มที่อ่ะ
อืม
ด้วยความที่เราไม่เหมือนเขา นะครับนักรบเรานี่เป็นเป็น สุภาพบุรุษนะครับในหลายๆเรื่องนี่ผมก็ไม่ไว้วางใจคุณลิลลี่แต่ไม่รู้จะทำยังไงกับกับสมเด็จฮุนเซนเหมือนกัน
อืม
นะฮะเพราะว่า คุณลิลลี่ผมมั่นใจคุณลิลลี่คิดเหมือนผมอะ
ค่ะ ก็เบื้องต้นเองนะคะก็เอ่อวอนพี่น้องประชาชนนะช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ป้องกันตัวเองตอนนี้เนี่ยมันมีอาวุธที่เป็นเทคโนโลยีจริงๆนะคะก็โดยเฉพาะโดรนเนี่ยนะคะที่เอ่อกัมพูชายังไม่ได้เริ่มใช้นะ
อืม
อืม
ครับ
ก็ยังไม่ได้เริ่มใช้นะ
คือ ผมก็มั่นใจคุณลิลลี่ นะครับถ้าเขาใช้ถ้าเขาจะจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เราก็มีวิธีการตอบโต้ที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ โดรนเขาบินมาได้เราก็มีโดรนที่บินเข้าไปได้เหมือนกันและถึงเวลานั้นถ้าถ้าปราศจากความ
อืม
เป็นสุภาพบุรุษ
เยื่อใยไมตรีต่อกัน
ตะควรประกาศตรงเออ
ใช่
ไม่ต้องอยู่ร่วมโลกกันแล้วนี่ผมก็มั่นใจว่าพี่น้องทหารหาญเราเอาอยู่กับกัมพูชานะเราเอาอยู่
อืม
แล้วแล้วผมมั่นใจเลยว่า เอ่อ ไม่ยืดเยื้อ
ค่ะ
นะครับผมมั่นใจในศักยภาพของของ พี่น้องทหารหาญเรานะครับก็
อืม
เราเราคิดกันอาจจะไกลไปหน่อยนะคุณผู้ฟังแต่ว่า
ค่ะ แต่
ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เราอย่างที่คุณลิลลี่บอกนะ
แต่ก็อย่าไปเครียดนะเอออย่าไปเครียด
นะอย่างที่คุณลิลลี่บอกก็คือว่าหนึ่งอย่าไปเครียดสองก็คือว่า อันไหนที่พอจะเป็นหูเป็นตาให้กับทางภาครัฐให้ความร่วมมือกันเนี่ยเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับเป็นหูเป็นตากับทางภาครัฐนะครับในขณะเดียวกันถ้ามีเหตุการณ์ที่มันฉุกเฉินอะไรขึ้นมานี่เราเป็นต้องเป็นอันหนึ่งกันเดียวกันเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินผานทองแห่งนี้เราต้องไปด้วยกัน
ค่ะ เออ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะอยากจะบอกคุณผู้ฟังนะคะที่หลายคนบอกโอ้ปราสาทตาควายของเราไม่ได้เอ่อไม่ได้เอ่อยึดไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูจริงๆอ่ะภูมะเขือ อยู่ตรงเขาพระวิหารตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยก็อย่างที่บอกเราเป็นสุภาพบุรุษเราอารมณ์รวยก็กลายเป็นว่าพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรที่อยู่รอบปราสาทเขาพระวิหารซึ่งปราสาทเขาพระวิหารนี่ถูก ศาลโลกตัดสินแล้วว่าเป็นของกัมพูชาแต่ว่าพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ย ทางนานาชาติเนี่ยเขาไม่ยุ่งนะคะเขาบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายคือไทยกัมพูชาเนี่ยมาหารือกันเองที่ผ่านมาเนี่ยเรายอมอารมณ์รวยนะคะจนทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยขึ้นมายึดบริเวณพื้นที่ภูมะเขือซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่อยู่แถวหน้าผานะคะแล้วก็ที่ผ่านมาสร้างทั้งกระเช้าสร้างทั้งบันไดทำทั้งชักลอกมีความพยายามแบบสุดๆอะตั้งเครือข่ายดาวเทียมทำกันมานานจนเป็นคอมเพล็กซ์มีทุกอย่างครบวงจรตั้งไปอาณานิคมนะคะแล้วก็ทางกัมพูชาใช้งบเยอะมากแต่ตอนนี้นะฮะเบื้องต้นเนี่ย ไทยฐานไทยเรายึดได้แล้วนะคะแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เลี้ยงเองก็มีเอ่อ รุ่นน้องนะที่เป็นฐานหรือว่าหลายคนก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆเนี่ยเราอะ เราอารมณ์รวยเพราะว่าเรามองว่าพื้นที่นี้นะคะยังไงไทยกัมพูชาก็เป็น เพื่อนบ้านกันน่าจะเป็นเพื่อนบ้านกันที่ดีแต่ว่าที่ผ่านมาเขาไม่แสดงมิตรไมตรีกับเราแต่ว่าตอนนี้ถือว่าเรายึดคืนกลับมาได้แล้วนะคะซึ่ง
ครับ
กัมพูชาเองเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าเขาก็ คาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะว่าการ ปะทะกันครั้งนี้เนี่ยเขา จุดยุทธศาสตร์หลายจุดเนี่ยที่เขาเคยครอบครองเนี่ยนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยฐานไทยเนี่ยก็ยึดครองกลับคืนมาได้ไม่ว่าจะเป็นช่องอานม้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นบริเวณ ภูมะเขือนะคะที่ทางปราสาท ใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารนะคะก็ยังไงก็แล้วแต่นี่ก็ถือว่า เอ่ออย่าให้กำลังใจทหารหารกันนะคะเอาปิดท้ายกันนิดนึงโอ้โหเรียกว่ามวยถูกคู่ทีเดียวนะระหว่างคุณบุ๋มปนัดดา กับโฆษกของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาคือคุณมาร
โอ้ ยีคุณลิลลี่
ฮะ
เอ่อคุณลิลลี่เขามวยถูกคู่ได้ยังไงคุณบุ๋มผมนี่ระดับนางสาวไทยนะ
อ่า
ความสวย
สวยเก่ง
คุณบุ๋มกินขาด
จิตใจงาม
อ่าคุณบุ๋มกินขาดแล้วเรียนหนังสือนะครับ
จบออสเตรเลีย
เอ่อ ที่ผมไม่จบด็อกเตอร์นะคุณลิลลี่
ถูกต้องค่ะคุณบุ๋มกินขาดกับทุกประตูนะคะเราพวกเราเนี่ยเมื่อวานนี้พอได้ยินนะโดยเฉพาะสื่อตัวลิลลี่เองก็รู้จักคุณบุ๋มเนี่ยเป็นการส่วนตัว
ครับ
นะคะก็เจอกันทีไรนะคะก็ทักทายกันแล้วก็ที่ผ่านมาดูผลงานกับคุณบุ๋มปนัดดาคุณบุ๋มกินขาดทุกประตูเพราะฉะนั้นงานนี้มาลีก็มาลีเถอะ
ครับ
มาลีมาลีมากลับกลอกมาลีมาปิ้นป้อนมาลีมาโกหกโดน
ครับ เออ
ด็อกเตอร์บุ๋มปนัดดาของพวกเราแน่นอนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่อง ปัญหาภาคการเกษตรตอนนี้ได้รับผลกระทบนะคะโดยเฉพาะที่มีคำสั่งเรื่องของการห้ามบินโดรนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย